ต้องการอยากได้เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์ เอาไปปลูกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหญ้าจินนี่หญ้าลูซี่หรือว่าถั่วขมตาและก็หญ้าอื่นๆหลายๆหญ้าเด้อพี่น้องเด้อให้ตรงไปที่เพจเกียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์เบอร์โทรติดต่อ 080 088 7389เด้อพี่น้องให้ติดต่อไปทางร้านพี่น้องต้องการจะได้เมล็ดพันธุ์เพิ่นมีหลากหลายเด้อพี่น้องมีครบทุกอย่างพี่น้องให้ติดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นมื้อที่2ของมื้อตัดหญ้าเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ตัดไปแล้วก็เขาเจ้ามาเอาก็หลายเติบละพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่2หญ้าก็เหลือบ่ค่อยหลายพี่น้อง คือคาดว่าสิเบิดมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เขามาเอามื้อเช้านี่ก็หลายคันละพี่น้องมาบ่ทันผมไปถ่ายคลิปอยู่ ทางอากาศอำนวยพี่น้อง มาเห็นคันหนึงพลังขึ้นนี่คันหนึงอยู่พี่น้องมื้อเช้าก็เอาไปละหลายคันแล้ว แต่ว่าคาดว่ามื้อนี้ก็สิมาอีกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงหยังล่ะตา
ควาย
ควายโอ้ควายงามบ่
กับบ่มันยังงามละกับเขาเบิ่ง
โอ้พ่อเบิ่งเนาะอยู่ไสบ่องเฮาเลี้ยงบัดนี้
อยู่ว่านอน
ว่านอนอยู่หม่องใดเนาะจุดเฮาอยู่
บ้านน้อยหรือบ้าน ไปทางบ้านหินเหิบ
บ้านหินเหิบ ต่อบ้านหินเหิบบ่ติ
แต่บ่ฮอดบ้านหินเหิบ
บ่ฮอดหินเหิบควายหลายแท้บ่
บ่ควายสองตัว
โอ้ควายสองตัว เอาไปปลูกไรนึงมีที่ปลูกเด้เข้าใจหรือยัง
ก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แล้วก็
อันมีน้ำบ่หม่องเฮาปลูกอัน
นี่อยู่
เจ้าเคยตกกล้าบ่
เคยเนาะ
เออเฮ็ดคือกล้านี่แบบไถละปั้นให้มันเป็นเลนปั้นแต่ว่าปรับให้ดินให้มันเพียงเน้นความเพียงเด้เฮาปั้นไว้แล้วไปนี่
ปรับแล้วดีก็ได้แต่ว่ามันหันบ่เพียงปานใด
แต่ยักมือละปรับไว้นี่
ปรับให้ก็ได้
ปรับมื้อเช้านี่บ่
ค่อยปรับเป็นเดือนแล้ว
โอ้ยมันบ่แก่นบ่ดินนั่น
บ่แล้วไถไหม
ไถมื้อใด
ไถมื้อวานมื้อก่อนนี่
บ่เฮาปั้นน่ะไปนี่
ไถอีก
ปั้นน่ะไปนี่
ยังเนาะ
เออบัดนี้ให้เจ้าไปปั้นน้ำหลายบ่น้ำ
ก็บ่หลาย
น้ำเพียงขึ้นมาจาก10เซนบ่
ว่านี่ล่ะ
น้ำนี่ทั่วให้หน้าเลยแม่นบ่
ก็บ่ทั่วบ่งแก่มันหันบ่มันจักปรับจักใดผู้ปรับ
โอ้ยให้มันอยากให้มันดีคือปรับให้มันปรับให้ไหม้น้ำให้มันน้ำมันทั่ว ให้น้ำมันทั่วแล้วเฮาเฮ็ดแล้วก็ เขาปั้นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลดแล่นขึ้นเฮาเอาท่อนพันธุ์ไปหว่าน เนี่ยไปหว่านเลยหว่านให้ทั่วก่อนได้ไงบ่แม่นว่าหว่านให้มันหนาเด้
หว่านบางๆ
เอาไปซิดคือเฮาหว่านกล้านี่แหล้วเฮาสิไปให้มันพอหรือบ่แม่น ซิดให้ทั่วแล้วมันเหลือจังหลำคันเฮาไปหว่านให้มันหนาโลดมันสิบ่พอ พอดีละไร่นึงได้อยู่ไร่นึงนี่ ไร่นึง
อะไร
เออหว่านละแช่น้ำไว้จัก7มื้อนี่อย่าเอาเปงน้ำอย่าเปงออกเลยน้ำนั่น
บ่
แช่ไปเลยให้มีน้ำแล้วบ่ตายถ้าบ่มีน้ำมันตาย แช่น้ำไป7 มื้อละบัดนี้มันจะค่อยแห้งน้ำน่ะน้ำสูบใส่บ่หรือน้ำธรรมชาติ
น้ำฝนนี่แหละ
มันแห้งบ่หม่องเขาปลูกน่ะ
บ่แห้ง
บ่หมายถึงว่ามันเปล่งอะไร
เปล่งได้
โอ้บ่เป็นหยังถ้าเปล่งได้หญ้ามันท่วมไปเปล่งน้ำบ่ได้ได้ไหมมันสิเอาหญ้าบ่ได้บ่เป็นหยังดอก
พอเปล่งลองเบิ่งอยู่เปล่งตกอยู่
โอ้เปล่งตกอยู่เนาะอันยามน้ำท่วมมันก็บ่ท่วม
บ่ท่วม
เออบ่เป็นหยังแช่น้ำไว้อาทิตย์หนึงโลดนี่แล้วก็เขาจังคอยให้ลดน้ำลงบาดนี้แล้วมันติดเองดอกบ่ยากถ้าแช่น้ำสิเกิดดี
แต่ว่าอัน
อย่ามันเน่าบ่เน่าเด้
เคยปลูกอยู่แต่เช่น
บ่เคยอยู่บ่เกิดบ่
มันหันมีแต่หญ้าธรรมชาติขึ้น
โอ้
ไข่เขียด
หญ้าไข่เขียดหญ้าไข่เขียดนั่นเฮาเคยตัดตะเทียไปหญ้านั่น
ตัด 2-3 เที่ย
ยังไข่เขียดยังคือเก่าอยู่
คือเก่า
โอ้ไข่เขียด
ไข่เขียด
บ่ มาแต่ฮัดได้ละตา
ไหนก็ครับ
เฮามาแต่ไสนี่
วานอนครับ
โอ้ที่โทรหานี่แม่นบ่ฮะ
ที่ม้อยแม่นเลย
ครับครับครับนี่แหละ
ใหญ่
เฮาเลี้ยงหยังล่ะตา
แม่นั่งกัน
เลี้ยง
โทรมาอยากได้หญ้านี่นะครับ
โอ้จะได้หญ้านี่ไปปลูก
พื้นที่ปลูกบ่หลายปานใด
ไปปลูกให้หยังบัดนี่
ฮะ
ปลูกให้หยัง
ให้งัวครับ
โอ้เลี้ยงงัวเนาะตาเนาะ
ครับเลี้ยงงัว
ปลูกวางไรเนี่ยบ่หรือเครื่องไร
ครับประมาณเครื่องไร่นี่แหละ
เครื่องไรเนาะ200 โลเครื่องไร
200 โลเนาะครับเนาะ
ครับครับครับหญ้าเบิดเด้อพี่น้องเด้ออัน หญ้าเขาเจ้ามามื้อนี้ก็เหลือนิดเดียวผู้ใดมาบ่ทันก็เบิด
รถเท่าใดอันนั้น
รถละพัน 2,000บ่ได้เขาเจ้าเอาหลาย
เพิ่นอยู่โทรมาทีแรกนะว่าผมเป็น FC เพิ่นเด้อ
บอกพ่อเพิ่นน่ะล่ะเรียนรู้แน่เพิ่นน่ะนะมีแต่ว่าเฮาเบิ่งบ่มีประโยชน์
เบิดละเด้อพี่น้องบัดนี้หญ้า เบิดละเด้สุดท้ายละเด้บานนี่ คันผู้ใดมามื้อนี้กะท่านมื้ออื่นบ่มีเด้อเด้อ เบิดแล้ว สาคันสุดท้ายแล้วบ่สา สุดท้ายแล้วแม่นบ่ ท้ายแล้วเนาะ คันมามื้อนี้ท่านแม่นบ่
ครับ มา มื้อนี้อาจจะ
เบิดแล้วแม่นบ่
เบิดแล้วครับ
สาธิตก็สู้ตาย เมื่อยบ่มาก
บ่ครับ
ดังๆนะครับ
บ่ครับบ่ครับ
เดินหน้าไอ้สา
ให้สาบ่เดินหน้า สาเดินหน้าสาว่าซั่น อีกกองนึง โอ้สาสิขับบานแม่นบ่เนาะ คันมามื้อนี้ทันเด้อพี่น้องคัน ฮอดมื้ออื่นนั่นเบิด ผู้ใดสิมากับฟ้าว เมิดแล้วสุดท้ายแล้ว สำหรับรอบนี้
แล้วมีผมก็ได้แล้วมีบ่ครับ ใส่กองเห็นเบิดนะ
กองนั้นเด้สนาม
ไอ้เด็ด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 
เห็นแต่หลังสาธิตไวๆ
สาธิตไปแล้วนะกระโบใส่หมวกกระโบใส่เนาะ
หมวกก็บ่ใส่
สำหรับผู้ใดบ่ทันในรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อรอบหน้าเดือนสิงหาพี่น้อง วันที่20ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ตัดอีกรอบนึงเพราะว่ารอบนี้เบิดแล้วพี่น้องที่เหลือก็จงไว้ให้ผู้ที่ยังบ่มาเอาพี่น้องเพิ่นจองไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่มาเอา เพิ่นว่าสิมาเอาประมาณวันที่24 25ก็เลยจงไว้พี่น้องจงไว้บ่หลาย ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ ต้องการอยากได้เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์เอาไปปลูกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหญ้าจินนี่หญ้าลูซี่หรือว่าถั่วขมตาและก็หญ้าอื่นๆหลายๆหญ้าเด้อพี่น้องเด้อให้ตรงไปที่เพจเกียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์เบอร์โทรติดต่อ 080 088 7389เด้อพี่น้องให้ติดต่อไปทางร้านพี่น้องต้องการจะได้เมล็ดพันธุ์เพิ่นมีหลากหลายเด้อพี่น้องมีครบทุกอย่างพี่น้องให้ติดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ